อุ้ย ว่ามันปลาและแมนอยู่บ่ อุ้ย
โอ้เห็นบ่
ปลา ยังเห็นหล่ออยู่เลยเลยวิน นี่ อู้ น่ะ
นะครับ
นี่ เห็นบ่ล่ะไอ้วินยังวะ
กุ้งโมงนะครับนี่
โอ้ย
เทคนิคการใส่กลางคืนนี่ก็ให้
เนี่ยอุ้ยกุ้ง
กุ้ง
กุ้ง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 
ปูปลา สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีซี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันกับบาวินกำหนึ่งในตอนเช้าๆของที่ไรนังหนึ่งมื้อนี้
ของวันที่21เนาะจ้าตรงกับวันอังคารจ้าเดือนมกราคมพ.ศ. 2568จ้า
มื้อนี้ก็อากาศหนาวขนาดนะครับ14องศานะครับมื้อนี้ในตอนมื้อนี้ก็ม่วงกลัวๆเนาะหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
เฮามายามตุ่มคือเก่านะครับหลังจากใส่ไว้ค้างคืนไว้เต็มว่านนั่นหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
ก็อยู่ในลำโดมหน่อยบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีเก่านะครับไปลุ้นกันเบิ่งครับสิได้สิมานบ่ในเช้ามื้อนี้เนาะ
ของค้างคืนเป็นมื้อคืนเป็นค้างคืนของมื้อแรกของปีนี้เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นน้ำหมอกก็หลายเลยครับหน่อยปกแปกปกแปกอยู่ขนาดสวยเติบแล้วเนาะ
จ้ะ
ไปครับ
ไปจ้า
มาเบิ่งลังแหลกก่อนนะครับใส่จนตื่น
โอ้ยกระตุ่มขาดไอ้วิน
ฮะ
กุ้งใหญ่ตัวไอ้วิน
นี่อยู่ว่าหนึ่ง
นี่
นะครับมีทั้งกุ้งทั้งปลาแล้วเนี่ยมึง
โอ้ย ไข่อยู่ตัวละนี่
ฝ่าโยกเด้อเพราะว่าเป็นตะกะปูหลาย
บ่ต้องเรื่องขาดบ่ได้เว้าได้ไอ้วินให้จังมันคิดว่า เดี๋ยวกุ้งน้ำมันนี่
อ่ะยกขึ้นมาเบิ่งเลย
โอ้ยน้ำคืออุ่นแท้ อุ้
โอ้ย
ยคักๆอยู่พูนปาด นั่น
ทั้งกุ้งทั้งปลาวันนึง
ทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งกระปู
ไปเท
มา เรื่องขาดบ่ได้เว้าดอกไอ้วินเฮ้ย
<laughs> ขาดขนาดวันนึง
ขาดขนาดเลย
ไปสอมเอานะครับ
ขาดกระสอบเอาบ่เป็นหยัง
เพราะว่าเย็บได้นะครับก็ใส่ได้ กับเข็มนี่แหละครับ
โอ้ยหลายอย่างอยู่เด้อนี่ โอ้ยกุ้งก็กุ้งใหญ่เนาะ
นี่นะครับตัวกุ้งเห็นไหมครับ
โซ่ก็
เห็นไหม นี่แหละครับ ในหลายอย่างหลายเนี่ยได้ครับกันข้ามคืน แต่ว่าก็ตุ่มก็ขาดเนี่ยครับ ถือปีนี้ก็ปูบ่ค่อยหลายเรียงหนึ่งคือปีกายหลายแห่งเลยครับ
แม่นคันคือพี่เอ้ย คันคือพี่กายเอาไปบ่ได้ดอกไอ้วินเด้
ปูหิน น้องหนึ่งเอาปูออกใส่ ถุงแยงเขาเดียวกัน
จ้ะ
อีกลังหนึ่งอยู่พูดนะครับ พุ่นละครับ สิได้ข้ามฟังมาจากนะครับพุ่น ใกล้ๆกันนี่ครับ ลังหนึ่งใส่ตอนปิดคลิปเมื่อวานนี้นะครับ เป็นจังไดลังนี้น้องหนึ่ง
แล้วมีเสียงเบิ่งซื่อๆได้ไอ้วิน
ใส่แปรฟังเลย
นั่นบ่ธรรมดาเด้อจ้ะ
นะครับ
อุ้ย สิบ่เคยเห็นเห็น
<laughs>
มามามา
เอาไปคนนึง
เห็นตัวล่ะ ตั้งนี่บ่ขาดดอกสิ นี่คันบ่ขาดแม่งตับเต่าคือออกได้
เป็นเต่าก็มีมันหนึ่ง
นี่ นั่นดิหนึ่งตัว ปลาก็ถือเนาะกุ้งก็ถือ เพิ่มเติมหลายอย่างอยู่จ้ะยามมื้อแลงมายามมื้อคืน ใช่ล่ะ
กุ้งนี่จะเป็นกุ้งดำนะครับ
กุ้งกาบเนาะบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
แม่นหรือว่ากุ้งโข่งครับ
หลังนี้คือเห็นปลารอยอยู่
หลังนี้ขามมานะครับบางหันใจส่วนจังพุ่น พาน้องหนึ่งขามน้ำมาสิเพราะว่าน้ำเลิก
อุ้ยปลาไอ้วิน เมื่อวานนี้ นี่ นั่นน่ะ อุ้ยคือเท่าล่ะ
ครับ ปลาซิวเนาะ
นั่นปลาซิวเขาที่ไหนวิน กระปูนี่บ่ยอมเลยเกาะอันตอนบ่ยอมลงเลย เฮ้ย ครั้งที่สามนี่หน่อยวินเนาะ พุ่น ตัวเพิ่น พี่กระปูก็บ่ยอมออก
เอาขึ้นไปได้หนึ่งนี่
เป็นที่สุสันหนาวบ่
ไปลุ้นหลังต่อไป หลังที่สี่วันหนึ่งนี่
แม่น
นะครับ หมอกก็ยัง มีคนหัวเนี่ยอยู่นะครับ
โอ้ยยังเนาะ นี่ บุ้ยปลากับกระปูโอ้ปลากับกุ้ง มึงเนี่ยกุ้งตัวเดียวไงนี่ โตเพิ่น
ได้แล้วหนึ่ง
นี่ดิ
โอ้ยนะครับ
กุ้งใหญ่
น้ำอุ่นมาหนึ่ง
ไข่อยู่ด้วยไรวินก็จังว่าคืออยู่ทางโกกปานใด เอาเครื่องออกบ่ได้แล้วบัด คน หลังนี้มีกุ้งแน่เนาะ
นี่นะครับตัวกุ้ง
ใช่ละ นี่เด้วิน นั่น
นี่ครับ
กามเพิ่นหนีบคือกันได้นี่เนาะ
แม่น
ออกให้เบิด เอา
หลังนี้น้องหนึ่งยับใส่เองเลยครับ เพราะว่าผมใส่หม่องนี้บ่ค่อยหลายเมื่อวานนะครับนี่ น้องหนึ่งยับไปพุ่น เป็นจังได
บ่เห็นหยัง มันมีกุ้งบ่น้องนึกว่าคิดว่าสิมีกุ้งในกอใส่เพิ่นว่านี่
ใส่แล้วน้องหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งทางนี้กัน
นั่นเห็นบ่พูนกุ้งใหญ่ยังว่า
โอ้ กุ้งครับ ตัวกุ้ง
นั่น โอ้ย จะได้บัดนี้ เห็นบ่ล่ะไอ้วินยังว่า
กุ้งโมงนะครับนี่
โอ้ยแต่กุ้งกามตัวใหญ่ แสดงว่าผู้ใส่นี่เลือกถูกแล้ว
<laughs>
ท่านถือกระส้มเจ้าของเนี่ยก็แล้ว
กระยับกระหยายเอานะน้องหนึ่งกันใส่กังเวียนมองได้เพิ่น เลิกนะน้องหนึ่ง
เงี้ยจ้ะคนโตกุ้งคน อุ้ยขากแหะ ไม่ยอมออกอีกคน มันเวิร์ด
หลังนี้ก็เป็น
นาน
ตำใส่บกกอกนะน้องหนึ่ง
โอ้ย
หลังนี้นี่ใส่แบบเขินหนามเลยได้ครับ เป็นจังได
โอ้ยปูนะอีโตเอ้ย
มันมีกุ้งมีกิ่งเนี่ยบ่
โอ้ บูกุ้งใหญ่
น้องหนึ่ง
พุ่นน่ะ โอ้ยพุ่น พุ่น
อ่ะไปเบิ่งถึง
ผู้ยาม เห็นอยู่ โอ้ยกุ้ง
กล่องจักสิเห็นบ่นะครับไปเบิ่งถึงมาเบิ่งถึงพี่น้องหนึ่ง
มีกุ้งมีปลา มีกระปู นั่น ต้องข่ายออกเอาแล้วล่ะไอ้วิน เพิ่นมีกุ้งนำ
ปีนเลย
ปีนออกอ่ะ
นะครับ
นั่น โอ้หลายแนวอยู่ตัวนี้พุ่น
กุ้งปูปลา
กุ้งปูปลา ปูก็บ่อยากออก
นะครับ มองป้ายใหม่นี่มีบ่น้องหนึ่งมองซุ่มเก่านี่
เด้อแม่เห็นอยู่
ใส่เลยเนาะ
ใช่ไหม หลังนี้ทดสอบเบิ่งหมองเก่าไอ้วิน
ไต่คอนไปเลยเดี๋ยวน้องหนึ่งขานี่
ระวังเด้อตกบุ๋มเลยนะ
น้ำแต่ว่าน้ำอุ่นอยู่ได้เนาะน้องหนึ่ง
แม่น โอ้ปลาวันนี้ลังนี่
กระเดือดบ่
ปลากระเดือดกับปูปลาขาว กุ้งสองสามตัว
ก็ยังถือทุลังอยู่ได้รอบข้างคืนนี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นที่ผู้หลังนี่มาทันฝ้าวได้นี่เนาะ
แม่น
ใช่ล่ะ เป็นคือเป็นเกียงๆออกหยากแค่นอยังมื้อเช้านี่
ออกได้แล้วน้องหนึ่ง
ไหลแล้วบาดนี่ ติดขัดนิดหน่อย นี่เห็นตัวซ้ำนี่แล้วบ่หันน่ะ อยู่ทางนอก
แลนแซวอยู่วะ
แล้วนี่ทางนอก
ลุ้นกันอีกครับ
โอ้คนเด้อมีอยู่เด้อนี่ไงนี่
กุ้ง ลังหนึ่งอยู่หมองสุ่มใหม่เก่าเพิ่น เทคนิคการใส่กลางคืนนี่ก็ให้ ตื่นที่สุดเนาะน้องหนึ่งหาหมอง ทำเลเหมาะๆมีใบใหม่ใบหยังนี่แหละนะครับ
ตัวนี้ยังอยากแปลนอยู่ได้นี่เนาะ
แม่น
เนี่ยอู้ยกุ้ง เนี่ยอุ้ยแห้งอีกแล้ว โอ้น่าพาดแต่อ่อนซ่อนแท้ไอ้วิน
คุณนะ
บุ๋ย ให้คุณโก้ไก่ๆได้เนาะตุ่มนี่ลังหนึ่งหันลังหนึ่งเนาะ
นี่นะครับ แม่นเพื่อนพี่น้องก็เบิ่งเทคนิคเอานะครับ สำหรับกลางคืนนี่สีส่วนมากก็สิกุ้งสิเข้าหลายนะครับ
โดยเฉพาะให้เคลื่อนน้ำใบก็ดีหน่อยวินเนาะ
แม่น
อุ้ย หูบตุ้มเนี่ยนี่เอากระปูตัวนี้คือดื้อแท้
ลังเดียวเต้นนี่เป็นจานครับ
เฮ้ย โอนโตนจะหลังนี่
แต่ส่วนมากเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ตำป่นนะเนาะให้ละเอียดนั่นหนึ่ง
เมียนจ้ะตั้ม
เพราะว่ากุ้งแนวนี้ กามมันสิใหญ่กว่ากุ้งฝอยนะครับ
ปวดโตกันเอ้ย
ก็เส้นกับเพชรกุ้งแห้งครับ
มาแสดงตัวในจ้าอุ้ยตอนซ่อน เห็นน่ะ
ตัวกุ้งปลาซิวปลากระดี
นั่นน่ะ โอ้หลังนี่แน่นอนแฮะ
เดี๋ยวปูออกอีกครับ ปูนี่เอาใส่ถุงนะครับ
โอ้ใช้ถุงแยงเนาะ
แม่น ถึงกันมานี่10 กว่าเมตรนะครับ
โอ้ยมือเราได้ยินหลังเลย
ลังนี่ละให้พ่อพี่น้องเบิ่งอยู่หนึ่งหนึ่งใหญ่มาแต่ปลายใหม่
อย่าคายหน้าคายตาหนูหนึ่งดิ นี่ โอ้ย
ปลาบัน
เนี่ยมึงหูขาด
ใช่แล้วหนึ่ง
พี่
เอาเงียงมา
พุ่น ปาดยังยังอีก
โอ้ยหัวขาดกะคักครับ ปูปลากะคักปูปลากุ้ง
เดี๋ยวด้วยไอ้วิน
สงสัยสิได้สั่งมาเพิ่มอีกแล้วหลอดจักหลอดหนึ่งนี่
โอ้ยหลังนี่
ครับพ่อแม่พี่น้องสนใจก็สั่งใน แอปแล้วนะครับที่ผมวางไว้อยู่ใต้ อันนี้นะครับ สิมีแล้วนะครับตุ่ม หาหยังก็สิมีขายทุกอย่างนะครับ สนับสนุนได้กันนะครับ
เห็นนะ เอ้ย ขนาดขาดได้นี่เนาะ คุณน่ะ แสดงว่าผู้เลือกมองไส้นี่เลือกถูกแล้ว
ตัวผู้สอมตุ่มนี่ที่น้องหนึ่ง
ผู้สอบก็สอบต่อไป เอ้ยเฮ้ย สู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก่อนกำลังได้ใส่กลางคืน
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วนะครับ ถ้าแรงที่บ่มีปูหลายนั่นก็อาจสิ
ใช่ละ
เขาทายได้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะแต่ว่าแถวนี้ก็ปูแน่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
ไป
นะครับ อิตนาหนึ่งหนึ่งนั้นนะครับซ้ายขวาสองหลังเลยครับมองหัน หลังนี้แต่เก่า
เก้านี่ หลวงพ่อพันกับปูได้ยินเลย
ใส่ปีกายนี่ก็ปูหลายแห่งเลยครับมองนี้ แต่ว่าว่างน้ำเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงไงได้ครับ
โอ้ยตุ่มขาดแล้ว นี่อยู่ไอ้วินเอาปลาคอกั่งบัดนี้
ปลากัง มีปลากังครับบ้านหลังนี้
นี่ดิเบื้องแน่นี่
ขาดอีกแล้ววะ
<laughs> ขาดที่เก่า
ก็ยังบ่ทันผาดอยู่นะครับ
ยังอยู่
บ่ทันมีเตียวอยู่ ขนาดขาดน้ำครับ
ขาดแบบนักเติบอยู่เนาะ
ตัวปลากัง
เดี๋ยวเอาลังนี่ขึ้นก่อนจังเอาเสียเอาเหี้ยออก
เอาไกลๆกันต่อเนื่องเลยครับบ้าน
ก็จะตกใจตื่นเลย
นั่นนะครับ ปลาบ่อนี่
ยังเห็นหล่ออยู่เลยเลยวิน นี่ เห็นบ่เป็นน้ำผู้เลือกมองอีหลี โอ้ยมันน่ะเฮ้ยกุ้งเอ้ยแต่กุ้งใหญ่ๆเฮ้ย คุยสบายวิน เฮ้ย ตัวนี้ได้ปีนได้ตัวนี้เพราะว่ามีกุ้ง นั่นนั่นเพิ่นเผยสูมเนี่ยแล้วได้นี่
มันนี่กุ้งเน้นๆครับเมื่อวานปลาซิวเขา
พูดนะ
ปลาซิวเขาก็มีกันนะครับมื้อนี้
เฮ้ย อุ้ยวินหลังนี่ อุ้ยตอนสอนคัก ยังบ่เบิดพุ่นพุ่น เฮ็ดจังได เฮ้ยบ่เข้าหลังนั้นมาเข้าหลังน้องนึงใส่พี่บ่ไอ้วิน
ปูเก็บออกคือเก่านะครับ
จ้ะ
หลังนี้เป็นได้ตรงนี้
มีดเด้
ใหญ่มาตะเกียนข้อว่างเพิ่นเมื่อวานนะครับ
มันสิพาวซะละบ่หลังนี่ โอ้บ่ฟ้าวบ่ฟ้าวมีอยู่ ดิ
นี่นะครับโอ้กุ้ง
โอ้ย พ่อใหญ่กุ้งถูก
แดดเหลี่ยมออกแล้วนะครับ เสียเวลาอยู่โดนเติบด้วยครับ
กระปูนี่แหละวินบ่ออกเลย ใช่ละตัวกระปู นี่ตัวกุ้งใหญ่
นะครับกุ้ง
โอ้ย
เลือกกระปูออกอีก
อุ้ย ก็มันปลาและแมนอยู่บ่ปลาผาดบ่ ปลาตะท่งกับปันเลย โอ้ย
โอ้เห็นบ่
ว้าว
หนึ่งจมให้ผมอยู่หลังวางหันผมใจ บ่อนี้นะครับ
กระปูอมลูกเลย
หลังนี้ผมใส่หมองรัดน้ำไหลแนวนี้นะครับไต่ค้อนแนวนี้ครับนี่
นั่นน่ะ
มาหนึ่ง
จบผลงานเลยเดี๋ยว
โอนโตน
มันโตนเลย
โอนโตนมันเทิงชิ้นเลยนะครับ
โหน่ะ ตัวปลา
โอ้กุ้งครับ พุ่นนะ
อีกได้ดิ เป็นฟันนี่
ตัวนี้ สวยทงนะครับ หลังนี่เมื่อวานใส่หันนะครับ กลางเว้นบาดกลางคืนยับมาพี่นะครับพี่ เป็นจังไดคือจังเห็นปลาอยู่ตรงนึง
นี่บ่
มีปลาปูบ่
โอ้ปลาลอยปลาลอยปลาปูปู โอ้ตรงนี้ต้องยับออกเลย โอ้ยกุ้งก็มีวิ่งไปเบิ่งเห็นบ่ทางนั้น
อ่ะ
เห็นน่ะ
เห็นนะครับ
อุ้ยมาพี่เด้อมาเทิงพี่เด้อบาทนี่เด้อ
โอ้โตนเลยนะครับ
โอ้โหมันตัวใหญ่
อาการน้องหนึ่งก็ดีขึ้นแล้วนะน้องหนึ่ง
เอา
เศร้าตันดังแล้วครับ
เอ้ย
นะครับเบิ่งใกล้ๆดูนะ
เอ้ยคัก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  เฮ้ย อันช็อตอันช็อต นั่น วนต้นเช้าอีกแล้ว ใช้หน่อมังเปิดมัน นะอุ้ย ยิ้มบัวหลด
กุ้ง
ให้เอาลงเพิ่นเบิดก่อน เฮ้ยคักคัก ให้ล่ะ กระปูได้บ่ออก เอาลงไปหาหมู
ปูหินเอาไปดองนะครับ หลังนี้ก็มีอีกติ่งแต่น้องหนึ่ง
หลังนี้คือบ่หาวบ่หันน้ำมูเถอะเนาะ ขาดบ่ โอ้ยเอาคือเป็นจังซี่ไอ้วินโอ้ยพี่ดิ กระปู กระปูกับกุ้งเลยหลังนี่
มันมีปลาพ่อโต
บ่มีปลา
ขาดอยู่ว่าหนึ่ง
บ่เป็นหยัง แต่ว่ากระปูหลายแนวนี่เอาเนี่ยอยู่แล้วไอ้วินแต่เก่า
ขึ้นมาใส่พี่เลย
พอดีได้เก็บใส่กันพอดี
ปูเป็นปูหลังนี้ปูนี่เน้นเลยครับ
ปูนี่เน้นกุ้งมาหลาย ปลาบ่มีเลย บ่ออกพร้อม มาคักแต่กระปูนี่ อู้เก็บใส่เลยไอ้วินเลย
สั่นเลย เก็บใส่ทุ่งแยงครับบ้าน
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวสิเก็บใส่เลยครับ
เฮ้ย
หลังหนึ่งยุทธนานอีกหลังหนึ่ง ใส่สุ่มใหม่ เอาเครือใหม่เต็งหน่อยได้หนึ่งหนึ่ง
มันตุ่มฮักเหรอ เพื่อไม่ทับ มีอยู่วินบ่หลายปานใดเฮ้อ ว่ามันขาดซะแล้วบ่
อ่ะไปเบิ่งใกล้ๆพี่บ้าน
พี่ แล้วเป็นหยังคือบ่ถือโอ้ยพี่
ถือบ่หลายเนาะ
แม่นบ่ถืออยู่ของมันยังบ่หลายถือหลายอยู่ดอกไอ้วิน
ใช่หลังหนึ่งมาเบิ่งขาดลักษณะเพิ่นเป็นจังได
นี่แม่นเบิดเลยพี่แถบนี่ เออจัง
เพิ่นออกได้นะครับ
ที่สอบมีจากหัว หัวไปเลยตั้งแต่ตอนใส่ ขาดหลายกระจอมเอาเนาะ ยังจักหลังนี่ไอ้วิน
ปี
3-4หลังอยู่บ่
หนึ่งสอง สามหลังบ่ตรงนี้
ฮะ
มีเท่านี้บ่
แม่น นี่เดี๋ยวไปที่เดือตัวหนึ่ง
เอาเหลือกระปูออกอีกคือเก่าครับ เช็คเบิ่งแล้วเหลืออยู่สามหลังนะครับ นี่อีกหลังหนึ่งมองใหม่เอาเนาะอย่างนี้แล้วน้องหนึ่ง นำเบิ่งไกลๆเลยครับ
ว่านถืออยู่ในป่าหลังนี่นะ
ว่านใจพูดมองซุ่มใหม่ เพราะว่ายังเว้นใส่ที่เล็กๆได้ครับ
โอ้ถือแต่กุ้งเลยวิน กุ้งก็กระปูเพิ่น
นะครับ
ดักเด็กดักเด็กเลย
ไป เอามาเทครับบาน
ไข่บน นี่ ตรงนี้ถือกุ้ง ปลาออกได้ยังไง เฮ้
ขาดอีกวะ
ขาดที่เหลืออะไร ฉันมีกระปูนี่ว่าต้องห่วง นี่เดี๋ยวว่าขาดจังไหนนั่น ปวงเพิ่น
นะครับ หลังรองสุดท้ายนะครับ หนึ่งหนึ่งยางก่อน เป็นจังได
เห็นหยังเนาะ โอ้ยใส่คือสิเนาะมองอิน
โอ้กุ้ง
มีอยู่โอ้ย มีอยู่ตัวนี้ พุ่นน่ะ
นะครับกุ้งปูปลา มันนี่แต่กุ้งนี่แปรโลอยู่แล้วนะน้องหนึ่ง
โอ้ยพุ่น ใส่ไหลวิน
เป็นตัวใหญ่นะครับ ปุ่นเห็นบ่ครับตัวกุ้ง นะครับไปเบิ่งหลุนเบิ่งล้างสุดท้ายนะครับบัน พุ่นละอยู่โค้งพุ่นพอดีนะครับ ของใหม่ดีอยู่ หลังสุดท้ายสิแฟนรอบ่น้องหนึ่ง
จับเด้อไอ้วินเอ้ย
<laughs> สำหรับผมแล้วบ่รอนะครับแต่หากินหมานนะครับคุณว่า แล้วน้องหนึ่งคางค้อนกระบาก โบราณนะครับภูละ เป็นจังใด นาน
โอ้ย กระปูกับกุ้ง
นะครับกุ้งเป็นกุ้งเลย
โอ้ยกุ้ง คุณน่ะ
บ่
โตเพิ่น
ลอย
ถือว่ายังมื้อแรงนี่ จังสีเลยได้ไอ้วินใ
บ่รอจะหากินหมานนะครับ
ส่ข้างขึ้นไว้นี่ถือว่าหมานเติบเนาะบ่หาดพอหลังเลยเนาะ
แมน
มาบัด
ไป
อุ้ยขาดหนึ่ง
ขาดอีกโลงหนึ่ง
ขาดคักแต่เนาะบัดนี้
ขาดเกือบทุกหลังนะครับ
โอ้ยกุ้งเน้นๆ โอ้น่ะแต่ยังบ่คืนสิผาดจังได๋ไอ้วิน คันเอากระปูใส่น้ำนี่เหลือติ๊กพุ่นเน้นเนาะ
แมน นะครับ กุ้ง
กุ้ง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 
ปูปลา
กุ้งกับกุ้งกามเนาะ
นี่แหละนะครับผมสภาพ ลำโดมหน่อยนะครับผมในช่วงเดือนมกรา สิปลายเดือนแล้วนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่21แล้วนะครับผม11มกราคม2568ก็ยังสิได้ใส่อีกดนอยู่ครับหากินอีกดนอยู่นะครับในลำน้ำสายนี้นะครับเพราะว่า อีกดนเติบเพิ่นจังสีรถสีแห้งนะครับ หันมาทางด่านน้ำไหลลงพี่น้องหนึ่งก็มานั่งถ่ายพี่ เบิ่งผลงานโดยรวมอีกเทื่อนึงครับพุ่นนะ
ปูเฮานี่ โลอยู่ดอกไอ้วินเลย
กระปูนี่เบิ่งคักๆเป็นกระปู
ปูหินเนาะ
ปูหินนะครับพุ่นนะ
เป็นโลอยู่ดอกจ้ะ
มานี่ก็
นี่อุ้ยหมันตรงมันก็ตอนกลางเว้นอีกเนาะไอ้วินเนาะ
นะครับโอ้ย
เป็นกุ้งเป็นปลาเนาะ
กุ้ง แม่นครับกุ้งเน้นๆเลยนะครับมื้อนี้
พุ่นนะกุ้งนี่จะตัวใหญ่ๆเลยจ้ะงามๆเลย
ปลากับปลาซิวขาวปลาขาวเนาะนึงเนาะ
กี่เดือดเนาะ
แม่นครับก็ถือว่าคักอยู่เนาะมื้อนี้
แม่นจ้า แล้วเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินกับพาพี่น้องมายามตุ่มเนาะจ้ะใส่ขางคืนไว้เป็น มื้อแรกเนาะจ้ะของปีนี้เนาะจ้ะที่น้องหนึ่งใส่ขางคืนไว้ก็ถือว่ามันสุดยอดเลยจ้ะได้ปลาได้ปูได้กุ้งเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับผมพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับสำหรับการมายามตุ่มปูตุ่มปลาตุ่มกุ้งนะครับที่ดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ หรือว่าดักข้ามคืนในมื้อนี้นะครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่21นะครับผม วันอังคารพ.ศ. 2568นะครับ ก็ผ่านไปได้ดีแถมก็ยังมีความหมานอยู่นะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปการดัก ตุ่มมุ้งข้ามคืนนี้นะครับเหยื่อก็ มีกะปินะครับท่ากับไก่ที่ใส่ไว้ใจกลางเว้นนะครับเป็นไก่สดแล้วก็มีห้ำนะครับหรือว่าลำเขาเฮานี่ละ พ่อแม่พี่น้องก็นำไปใส่ได้นะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจและก็แนะนำติชมเข้ามาในรายการนะครับผมผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ